วันนี้นายเอกลักษณ์หลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคลวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่หมู่ที่สามบ้านไร่ทอนตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูล โดยมีนาวาตรีหญิงโนสมาหลีเสนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนายธีรพงษ์คุ้มเขี้ยมนายอำเภอท่าแพพร้อมกับเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมประมาณสามร้อยคนทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้มอบพันธุ์กล้าไม้โกงกางใบเล็กจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ต้นให้แก่ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อร่วมกันปลูกในพื้นที่สี่ไร่เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีความสมบูรณ์สร้างความมั่นคงทางอาหารและรักษาความสมดุลของธรรมชาติไว้ให้กับพี่น้องประชาชน และยังเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลวันฉัตรมงคลสี่พฤษภาคมด้วย นิตยาแสงมณีรายงาน นายสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสิทธิ์นายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับส่วนราชการประชาชนร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวิทยาลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานด้วยความมุ่งมั่นให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันทำความดีพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยทางอำเภอแม่อายได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาลำน้ำฝางเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีและเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมจำนวนสามร้อยคน สำราญแสงสงรายงาน หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยโดยมีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์การเข้าประเทศซึ่งนำมาในการยกเลิกมาตรการ Test and Go และเปลี่ยนเป็นการใช้การตรวจด้วย เอ ที เค ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติจำนวนหนึ่งได้เริ่มทยอยการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลามากขึ้น โดยเฉพาะจุดชมวิวทะเลหมอกไอยอเวงที่เป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมและอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเบตงมากนัก โดยพบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างพากันเดินทางเพื่อไปขึ้นสกายวอล์กชมทะเลหมอกสามร้อยหกสิบองศากันตั้งแต่เช้ามืด ได้เดินทางออกจากที่พักภายในตัวเมืองเบตงมีการเช่าเหมารถตุกๆในการเดินทางทำให้ผู้ประกอบการรถโดยสารขนาดเล็กมีรายได้หลังจากที่ซบเซาไร้นักท่องเที่ยวในช่วงที่ผ่านมาทั้งนี้ในช่วงเทศกาลฮารีรายอที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว และในเดือนเมษายนก่อนหน้านี้มียอดนักท่องเที่ยวจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานั้นต่างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัด โดยจากข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าในวันธรรมดานั้นจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน แต่หากว่าเป็นวันหยุดเสาร์และอาทิตย์จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวที่เดินทางมาชมทะเลหมอกไอยอเวง นอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางชมเมืองเบตแวะถ่ายรูปที่หอนาฬิกาตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชมอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ชมไก่เบตงจำลองอาหารเช้าติ่มซำนึ่งสดที่มีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่วนตัวเลขการจองห้องพักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มียอดจองเพิ่มขึ้นกว่าเดือนที่แล้วถึงร้อยละสี่สิบและกำลังขยับขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่บรรยากาศตามแหล่งท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งโดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติออกมาท่องเที่ยวเดินถ่ายรูปรวมถึงนั่งรับประทานอาหารตามร้านต่างๆในเขตเทศบาลเมืองเบตง ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เจษฎาสิริโยไทยรายงาน กรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อวิทยาบุญตาโลกซึ่งเป็นนายกอบต.คลองขามได้โพสต์ภาพและข้อความว่าได้รับการประสานเกิดเหตุรถดูดซ่วมชนกันบริเวณกลางหมู่บ้านสี่แยกหนองแวงฮีหมู่ที่สิบสองทำให้เกิดสิ่งปฏิกูลออกจากถังจึงได้ประสานงานเจ้าหน้าที่นำรถออกมาล้างถนนโดยหลังจากโพสต์ภาพและข้อความในโซเชียลแล้วก็มีผู้มากดไลค์และแสดงความคิดเห็นในอารมณ์ขบขันเป็นจำนวนมากทั้งนี้ระบุว่าสาเหตุเกิดจากการเขม่นกันเรื่องการตัดราคาและมีการแย่งลูกค้าระหว่างรถดูดซ่วมด้วยกันโดยล่าสุดนายกอบต.คลองขามซึ่งเป็นผู้โพสต์ได้มีหนังสือแจ้งไปยังผู้รับสัมปทานดูดสิ่งปฏิกูลในพื้นที่ตำบลคลองขามจำนวนสามรายเข้ามาไกล่เกลี่ยทำความเข้าใจและยุติความขัดแย้งพร้อมทั้งร่วมกันพิจารณากฎระเบียบใหม่โดยเฉพาะในส่วนของราคาค่าบริการให้มีความชัดเจนและเป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อสอดคล้องกับภาวะราคาน้ำมันแพง โดยการประชุมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงและมีข้อสรุปร่วมกันโดยมีการจับมือสานสัมพันธ์ร่วมกันกำจัดของเสียแบบชื่นมื่นและมีการชดเชยค่าเสียหายให้กันและกัน ทั้งนี้นายกอบต.คลองขามกล่าวว่าในการเรียกผู้รับสัมปทานดูดสิ่งปฏิกูลเข้ามาไกล่เกลี่ยและพิจารณาเรื่องอื่นๆในส่วนที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ คนที่ขับรถคันที่เป็นฝ่ายขับรถเฉี่ยวชนไม่ได้มาร่วมไกล่เกลี่ยด้วยตนเองแต่มอบหมายให้คนอื่นเข้ามาแทน โดยบรรยากาศในขณะประชุมในช่วงเริ่มต้นเป็นไปด้วยความตึงเครียดแต่สุดท้ายก็ยุติด้วยดีฝ่ายคันที่ขับรถเฉี่ยวชนยอมชดใช้ค่าเสียหายในส่วนของกระจกมองข้างแตกจำนวนเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทและทุกฝ่ายยอมรับกฎระเบียบใหม่โดยคิดค่าบริการจากชาวบ้านในการดูดซ่วมครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจากเดิม หนึ่งร้อย บาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในยุคน้ำมันแพงหากคิดเกินมากกว่านี้อาจจะมีการยกเว้นในบางกรณีอาทิกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนทั้งนี้อยู่ที่ความพอใจของผู้รับและผู้ให้บริการแต่หากมีการร้องเรียนเข้ามาก็จะถูกเพิกถอนใบอนุญาตทันที คณะนันภูจารึกรายงาน นายพงษ์นภัสสุภาพรองนายกเทศมนตรีตำบลไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษประธานชมรมกีฬาอำเภอไผ่บึงร่วมกับอาจารย์ดรวิจิตร ชโลปถัมภ์รองผอ.ฝ่ายกิจการนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถม ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการปันน้ำใจให้น้องพร้อมเปิดคลินิกฟุตบอลสอนทักษะเบสิกและเทคนิคการเล่นกีฬาฟุตบอลที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษโดยมีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอาทิโกวิทฝอยทองดุสิตเฉลิมแสนทนายจารุวรกุลสุทินพันธ์ประภาสหรือเสกสรรปิตุรัตน์และคณะพร้อมด้วยศิลปินดาราอาทิสุวิทย์เพชรวิเศษสิริหนูปีเตอร์บ่าววีและเสถียรทำมือเข้าร่วมในกิจกรรมนายพงษ์นภัสกล่าวว่าโครงการดังกล่าวมีกิจกรรมประกอบด้วยการจัดคลินิกฟุตบอลกิจกรรมมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนในเขตอำเภอไพรบึงจำนวนเจ็ดโรงเรียนการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างอะคาเดมี่ไรอันกุ้งกับเด็กนักเรียนที่คัดสรรมาอายุระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปีจาก เก้า โรงเรียนและการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมรวมอดีตทีมชาติไทยกับคณะทีมฟุตบอล วี ไอ พี อำเภอไพรบึงทั้งนี้เพื่อประการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในเขตอำเภอไพรบึงให้รักในการเล่นกีฬาฟุตบอลและมีการฝึกฝนเพื่ออนาคต อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ห่างไกลจากอบายมุขหรือยาเสพติด บุญทันทุศรีวันรายงาน